ปั่นวานิลาเสร็จต่อด้วยช็อกโกแลตแสนอร่อย ข้อยจากอุดรมาหลายปีเข้ามาอยู่ ณ ที่สมุทรสาคร ทำงานแลกกับเงินเลี้ยงชีวา บริการเพิ่มพลังให้ชาวประชา คนเขาขานนามว่าเป็นพ่อค้าไอศกรีม เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทน เกิดเป็นคนก็ต้องสู้งาน ไอศกรีมหวานๆ เชิญมาทางนี้ ใส่แคนแล้ว รออีกแป๊บหนึ่ง แคนแล้วครับพี่น้อง ช็อกโกแลตผมแคนแล้ว ปิดสายพาน ปิดคอมเพรสเซอร์ ช็อกโกแลตขวัญใจเด็กๆ โกยครับโกย โกยครับโกย เหนียวหนุบหนับ ไอศกรีมช็อกโกแลตเหนียวหนุบหนับ แล้ว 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 เรียบร้อย